ลูกน้องก็ยังไม่ออกเลยโดนอยู่นั่นน่ะก็เพราะลูกพี่เนี่ยเชื่อเชื่อลูกพี่ว่าลูกพี่ไม่ไม่หนีลูกพี่ก็จะไปด้วยกัน แต่ที่ไหนได้ลูกพี่ออกหลังบ้านไปเลย <laughs> เออออกช่องทางธรรมชาติไปเลยนะไปไม่กลับเลย แล้วลูกพี่ใหญ่ก็ไปก่อนหน้าอีกไปยาวเลยก็คือ ขอไปดูไอ้กีฬา นะ เขาบอกว่าขอไปดูกีฬาหน่อย เออ ไปดูกีฬาก็ไม่รู้ไปดูยังไงดูนานเหมือนกันเนาะสิบเจ็ดปี เอฟ ซี นะไปดูไปดูกีฬาสิบเจ็ดปี <laughs> เออนะ โอ้กีฬามันผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยแล้วไม่รู้เนี่ยเออ ใครหนีตกข่าวเหรอ แต่ก่อนนี้ไงนะครับแต่ก่อนนี้ไงที่เขาหนีไงแต่ก่อนเนี้ยหนีไง เอออดีตอดีต อดีตท่านนายกนั้นหนี แต่ก่อนนี้ไง แล้วให้ลูกน้องอ่ะเข้าไปรับแทนอ่ะรับอยู่ ปัจจุบันนี้แกก็ยังติดอยู่เลยนะลูกน้องติดอยู่เลย หนีไม่ได้ด้วยก็คือไปรับ อ่าไปฟังไง ไป ไปฟังคำพิพากษาไงว่าจะติดหรือไม่ยังไงใช่ไหมอ่าลูกพี่ได้กลิ่นแล้วว่าไม่น่าจะไม่น่าจะใช่แล้ว ต้องไปก่อนแล้ว ก็ไปเลย ไปจนกระทั่งทุกวันเนี่ยก็ไม่เคยกลับมาเลย เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี อ่ามันก็ชัดเจน เขาอยู่เขาก็โดนมันไม่มีทางเลือกนะครับเขาอยู่เขาก็โดนนี่แหละคือ แล้วปัจจุบันเขาก็ไม่ยอมรับ เออว่าผิดขนาดเขาตัดสินแล้วนะ เออแล้วลูกพี่ใหญ่เขาก็ตัดสินแล้ว ว่าผิด เห็นไหม เออแต่เขาไม่ยอมรับนะ เออผิดแต่ไม่ยอมรับอีก <laughs> เออไม่ติดเลยสักวันเห็นไหมล่ะเออก็โดนอยู่นั่นแหละเออแล้วคนอื่นนะที่ติดแทนก็จะคนอื่นทั้งนั้นนะครับ ที่โดนก็คือคนอื่น คือลักษณะเหมือน อ่าเอาตัวไปบังอ่ะรับลูกกระสุนนะ เออ ไม่ตุยก็เจ็บ เอาตัวเข้าไปบังอ่ะ อ่าป้องกันไง เออ แต่เขาก็ได้ผลนะเข้าตัวเข้าไปบังเนี่ย ตำแหน่งก็ขึ้นวุดวัดวุดวัดเลยนะเออ ตำแหน่งดูมันจะขึ้นวุดวัดวุดวัดเลยนะเออก็ลองดูกันแล้วกัน เอฟ ซี ก็ไล่ดูอ่ะมันก็จะเราก็จะเห็นว่าโอ้ นะ ถ้าทำแล้วมันจะได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เห็นไหมเออทำมีผลงานไงผลงานไง ผลงานได้ไง นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ดูเอาแล้วกัน อ่า ไม่รุ่งหรอก แอดว่านะ แอดบอกได้เลยนะ เออ แอดบอกได้เลยว่า รัฐบาลนี้น่ะ ไปอาจจะไปไม่สุด อืม ไปไม่สุดเท่าไหร่ อาจจะมีการลงกลางคันนะ อ่า เพราะมันสุ่มเสี่ยงเหลือเกิน จะยุบก็ไม่ใช่นะครับ เอ่อ ถ้ายุบนี่แพ้เลยนะ บอกตรงถ้ายุบเนี่ยแพ้เลย เขาอาจจะเปลี่ยนคนขึ้นมาใหม่ อ่า เปลี่ยนคนขึ้นมาใหม่ มันมีแคนดิเดตอยู่ แคนดิเดตยังเหลืออยู่นะ เปลี่ยนคนขึ้นมาใหม่ เป็นไปได้ เพราะทางนี้รู้สึกจะสุ่มเสี่ยงเยอะเหลือเกิน อ่า ใครขึ้นมาเป็นก็เป็นสายล่อฟ้า <laughs> ขึ้นมาก็เป็นสายล่อฟ้า หรือฝั่งตรงข้ามขึ้นมาก็เห็นไหมล่ะ สกัดกั้นไปก่อน ยังไม่ทันได้เป็นเลย สกัดกั้น โอ้โห สุดขีดเลย เห็นไหม ก็จะเป็นซะอย่างนั้นนะ เออ มันจะเจริญที่ไหนนะ ถ้าเป็นแบบนี้ เอฟ ซี นะ พูดกันตรงๆนะ เออ มันจะเจริญไหมล่ะ เขายังไม่ได้มาทำอะไรให้มันเห็น เห็นผลงานเห็นอะไรเลย สกัดไปก่อนเลย อ่า เห็นไหม แต่อันเดิมๆเนี่ยเราเห็นกันอยู่แล้วว่าแต่ละพรรคแต่ละพรรคที่ที่เข้ามาเป็นเนี่ย เราก็เห็นผลงานเขาทุกปีทุกปีแล้วที่เขาเป็นมา เออ เราก็เห็นผลงานเขาอยู่แล้วว่า เป็นแล้วได้อะไรยังไงนะครับ เราเห็นอยู่แล้ว อ่ะ เรานี่เนอร์เป็นยังไง เราก็เห็นอยู่แล้ว อ่า เห็นไหม เนี่ยมันชัดเจนแบบนี้ เอฟ ซี ไม่รู้จะพูดยังไง เรื่องนี้นะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวด้วย อืม แต่ก่อนนี้ก็ไปเลือกตั้งอยู่นะ เอฟ ซี นะ ไปเลือก เออ เลือกทีนึงอยู่ยาวเลย <laughs> เออ เลือกทีนึงอยู่กันยาวเลย เออ อยู่กัน โอ้โห นะครับ หลายยุคหลายสมัยเหลือเกิน โอ้ แย่นะครับ เอฟ ซี อ่ะ จะหาประชาธิปไตยแบบเต็มๆเลยเนี่ยนะครับ ก็ลำบาก อืม รวยน่ะ ไม่เท่าไหร่เนี่ย อำนาจนี่สำคัญ นะ อำนาจนี่สำคัญมากเลย บอกได้เลย อำนาจเนี่ยสำคัญ รวยยังไม่เท่าไหร่ ทุกคนเขาก็รวยกันทั้งนั้นน่ะ ที่เข้าไปเป็น เป็นคนที่มีตังค์ เป็นคนที่มีอิทธิพลพอสมควรเลยล่ะ อืม มีไหมชาวไร่ชาวนาเข้าไปเป็นไหม <laughs> ไม่มี เออ ไม่มี ถ้าให้ชาวไร่ชาวนาไปเป็นก็ดีดิ เขาจะได้ออกกฎหมายให้มันช่วยเหลือชาวนาได้เต็มๆนะ อืม แต่ปัจจุบันนี้ออกกฎหมายมาก็จะเป็น ไปแนวทางไอ้เอื้อเอื้อให้กับ นายทุนนะครับเอื้อออกกฎหมายก็เอื้อให้กับนายทุน อ่าเพราะนายทุนเป็น เป็นนายทุนอยู่ข้างหลังไง บางคนเนี่ย แบบเจ้าสัวเนี่ยนะก็ให้ทั้งสองฝ่ายเลย เอ่อทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาจะให้พรรคไหนนี่ก็ให้หมดแหละ อ่าตอนหาเสียงอ่ะ เออเขาให้เลย คือใครเป็นก็ได้นะเขาไม่เกี่ยว เออใครเป็นก็ ก็ต้องเกรงใจเขาอะ เพราะว่าเขาให้เงิน อ่าลงทุนไงถูกไหม เออเขาให้เงินทั้งสองฝ่ายให้อ่าพรรคนี้ก็ให้พรรคเล็กก็ให้พรรคใหญ่ก็ให้ ให้หมด ใครไปเป็นเขาก็ เวลา อ่าเวลาออกกฎหมายเนี่ยก็ต้องเอื้อให้กับ นายทุนนะครับมันต้องเป็นอย่างนั้น เนี่ยแหละมันคือประเด็นนะมันถึงไม่ข้ามสักทีเอาก้าวไม่ข้ามสักทีมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย ถ้ามันเสรีได้มันคงจะสบายไปนานแล้วนะครับ เอฟ ซี นะถ้าเสรีได้ อืมถ้าคนจนทำได้อย่างเงี้ยคนรวยทำได้คนจนก็ทำได้ เห็นไหมแต่ละอย่างมันก็กักกักไว้ เออกักกักไว้ คือ คือก็ให้ให้โอกาสคนรวยทำลงทุนเนี่ย เออแล้วมันจะเป็นสิทธิ์ขาดเนี่ยเออเป็นสิทธิ์ขาด พอเป็นสิทธิ์ขาดปุ๊บ คนจนก็มีหน้าที่คือผู้บริโภคกลายเป็นผู้บริโภคไง จะเป็นแบบขึ้นมาแบบ เอส เอ็ม อี ก็ไม่ได้ เออไม่มีทุนหนึ่งละ ไม่มีกำลังพูดง่ายๆไม่มีแล้วก็จะไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น อ่าเป็น รากแก้วไม่มี นะมีแต่รากฝอย <laughs> โดนลมหน่อยก็ล้มแล้วเออนะ มันจะรวยได้ยังไงมันรวยไม่ได้อันนั้นเขารากแก้วอย่างลึกนักนะครับ ลงทุนแล้วก็ว่า อ่ากฎหมายก็เอ็นเอียงไปทางเขาด้วย เออทุนก็เยอะด้วยอย่างเงี้ย มันก็สบายสิ เอฟ ซี เขาถึงจะมีตระกูลอยู่ไม่กี่ตระกูลนะในประเทศไทยนะตระกูลใหญ่ๆหน่อยนะอ่าตระกูลใหญ่ๆเราก็เห็นเห็นกันเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตระกูล ก็เรียกว่ารวยเป็นกระจุก แต่จนกระจาย เห็นไหมนะ อืม คนรอนานก็ ก็รอไปไงคุณประสิทธิ์เออเขาบอกว่า รู้สึกว่า ไอโครงการนี้นะโครงการที่จะแจกเงิน wallet เนี่ย เขาเอาเงินตรงนี้นะ ไปให้แก่หน่วยงาน หน่วยงานอะไรนะเดี๋ยวหน่วยงานของแบบอบตอบจอะไรเงี้ยเขาบอกให้เสนอขึ้นมาเลย เขาจะให้เงินเอาเอาเงินตรงนี้ไป ไปทำไอ ไปทำโครงการ เออเห็นไหม <laughs> ให้ทำเรื่องเสนอขึ้นมา จะเอาเงินตรงนี้น่ะ ไปทำโครงการไม่รู้ว่าโครงการอะไรเขาให้เขาเสนอโครงการขึ้นมา อย่างอบจอบตนะครับ นะหรือ อ่าผู้นำชุมชนน่ะ ให้ทำโครงการตรงนี้ขึ้นมาเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปแจก เออเห็นไหมอันนี้เขาพูดมันเกินมาแล้วนะ โอ้โหนะครับไอคนที่จะรอไปก็รอไปก่อนเออเขาบอกยังไม่เลิกล้มนะแต่รอไปก่อน แล้วกำหนดล่ะยัง เออกำหนดยัง เป็นไงอ่ะ เอฟ ซี ประทับใจไหม <laughs> เออ ชัดเจนไหมน่าจะชัดเจนแล้วนะ ให้รอไปก่อนแล้วเอาเอาเงินที่ยัง ที่เบิกมาแล้วเนี่ยนะครับเบิกมาแล้วเนี่ย เอาไปให้โครงการหมู่บ้านนะครับโครงการ เบื้องล่างอ่ะเล็กๆเอาคุณก็เสนอโครงการขึ้นมาว่าจะทำอะไร อ่าในชุมชนอ่ะจะทำอะไรนู่นนี่นั่นก็จะเอาเอาเงินตรงนี้เราไปทำ อ่าเห็นไหม มันก็ได้เยอะอยู่นะ เพราะแทนที่จะให้แต่ละคนใช่ไหมหมื่นบาทเนี่ยกลับกลายเป็นหมู่บ้านเนี่ยสักแสนก็ยังคุ้มเลยแสนสองแสนยังคุ้มเลยเออสักสามสี่แสนก็ยังคุ้มอีก ก็คุ้มอีก เพราะบางทีหมู่บ้านหนึ่งก็โหมีตั้งสามสี่ร้อยหลังคาเรือนน่ะ บ้านหนึ่งก็มีหลายคน มันเกินคุ้มอีก หมู่บ้านละห้าแสนอย่างเงี้ยมันก็ทำได้อยู่แล้ว เออเงินเงินก็ไม่ได้เสียหายไปไหนก็เอาไปใช้แบบนี้แต่ไม่รู้ไปใช้อะไรแหละ อ่า เขาบอกให้ไปร่างโครงการขึ้นมาจะทำอะไร เห็นไหมก็เอาเงินตรงนี้ไปใช้โอ้โห ไอคนที่รอนี่น้ำลายยืดเลยนะ เอฟ ซี นะรอเงินดิจิตอลเนี่ยน้ำลายนี่ยืดเลย เหนียวเลย <laughs> เออนะ รอเหนียวเลยล่ะ ก็ว่ากันไปแหละ ก็ลุ้นกันต่อไป อดทนเข้าไว้นะครับ เอฟ ซี อืม ธรรมดาธรรมดา ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าไปไม่สุดนะไปไม่สุด หยุดที่ที่นี่หยุดแค่นี้ไปไม่สุด เพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะโครงการเนี้ยมันโอ้โหไม่ใช่ธรรมดา เอ่อ แจกเงินทั่วประเทศอ่ะเฉลี่ยแล้วแจกเงินทุกคนอ่ะที่เป็นคนไทยทั่วประเทศอ่ะ เห็นไหม อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะ มีข่าวข่าวอีกเรื่องหนึ่งว่า ตำรวจบุกทลายแก๊งนะครับ อ่า เกี่ยวกับ เขากำลังแพ็คของ แพ็คของแบรนด์เนมนะครับ แบรนด์เนมก็คือเป็นพวกครีมพวก อ่า ของใช้อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย แพ็คลงกล่องเพื่อจะส่งลูกค้า ในโกดังหนึ่งนะครับ ไปทลายแก่ง เอ่อ ไปทลายโกดัง ของนั้นก็คือเป็นของแบรนด์เนม แต่มันเป็นของปลอมนะ เอฟ ซี เป็นของปลอม เออ ก็ไปทลายนะครับ มันจะมีพวกชาวพม่าเขมรอะไรก็มี คนไทยก็มี กำลัง งุ่นง่าน งุ่นง่านอยู่นะครับ เกี่ยวกับการแพ็คของส่งลูกค้า แล้วคิดว่าของมันไม่ได้คุณภาพอ่ะ ก็ปลอมขึ้นมาแล้วก็ส่ง ใครที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ คนใช้ไง คนซื้อไปใช้ไง เออ อย่างครีมทาหน้า ครีมทาผิว ครีม อ่า ทาตัวอะไรก็ว่ากันไป หรือ ของใช้ต่างๆอ่ะ นะ สั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ส่งแพ็คส่งของอ่ะ นั่นแหละ เขาเข้าไปทำลายแล้ววันนี้เห็นทำลายอยู่ เออ ก็เป็นของปลอมนะครับ เป็นของไม่ได้มาตรฐาน เป็นไงอ่ะ ถ้าโดน ถ้าเราไปซื้อไปใช้เนี่ย ก็เสี่ยงนะ บอกตรงว่าเสี่ยง อ่า ของออนไลน์เนี่ยเสี่ยง ถ้าเราอยากจะซื้อที่มันถูกต้องก็ต้องไปซื้อที่ห้างที่ร้านอะไรก็ว่ากันไป เออ มันจะได้ชัดเจนนะ มีอย.ว่างั้นเถอะ ก็ว่ากันไปตามนั้น เพราะฉะนั้น เราก็ต้องระมัดระวังสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ อืม อาจจะได้ของปลอมอะ ทา ทาหน้าเนี่ยนะครับ เออ ไปซื้อ อย่างไปซื้อครีม <coughs> นะ ครีมลอกฝ้าตาเป็ดโตมาเนี่ย เอฟ ซี นะ อ่า ลอกฝ้าเนี่ย พูดได้ว่า ลอกหน้าเนี่ย จน ลอกจนถึงตาดำเลย นะครับ คิดดูกันแล้วกันอ่ะ ครีมลอกฝ้าตราเป็ดโต เออ นะ ทาไปแล้วนี่ หน้าขาวนะครับ ขาวยันตาดำอ่ะ เอฟ ซี ลองคิดดู อ่า มันจะ หนักแค่ไหน <laughs> เออ มาตรฐานไม่ต้องถามนะครับ เออ ไม่ต้องกลัวกันนะครับ คำว่ามาตรฐานมันไม่มีอะไรทั้งนั้น เออ พิมพ์ก็พิมพ์ อ่า พวกโลโก้นะครับ หรือพวก ตัวเลข อย.นะครับ มันก็ปลอมขึ้นมา ก็โดนดิครับ เอฟ ซี เต็มเต็ม เออ มันอาจจะไม่ได้มีคุณภาพอะไรสักอย่างเลยนะครับ มันไม่ได้รองรับไง นี่ก็ระมัดระวังกันไปนะครับ เอฟ ซี นะ อ่าก็ไลฟ์นี้นะครับแอดต้องขอตัวลงก่อนนะครับขอบคุณบับเบิลบีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจแอดต้องลงอ่าทานข้าวก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์ต่อไปนะ เอฟ ซี นะ ไลฟ์นี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับกดไลค์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ไลฟ์นี้ต้องขอตัวลงก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากนะครับไลฟ์นี้ขอลงไปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันพวกนี้เขาผสมอะไรนี่เราไม่รู้นะบับเบิลบีนะไม่รู้เหมือนกันนะมันอันตรายไงปลาลงปลาหลอดมันก็ผสมใส่ไว้มันไม่ได้ใช้เองนะ <laughs> มันทำมาขายอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้มาใช้นะนะเออก็ว่ากันไปนะ เออทาไปนี่ขาวยันตาดำอ่ะนะ <laughs> ก็ลองคิดดู มันจะขาวแค่ไหนอ่ะ เออ ก็โอเคครับผมค่อยเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไลฟ์นี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอา อย่าลืมนะครับกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ